สวัสดีและสบายดีไปทางพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องว่า ประเทศลาวเนาะเจอวิกฤต อีกเทื่อหนึ่งเนาะถือว่าถือว่าสิบอกว่าเป็นวิกฤต ก็แม่นได้เนาะ เพราะว่าเขตบ้านนอกเฮาเนาะหรือว่า อาจจะอยู่ในตัวเมืองเลยข้าพเจ้าก็บ่ฮู้แต่ว่าเฉพาะในบ้านนอกเนาะและแม่น หาซื้อน้ำมันเนาะถือว่ามันเป็นการยากเลยแหละเนาะหาซื้อน้ำมันนี่ที่จะมาสมใช้ ในบ้านเฮือนนี่เนาะถือว่า ถือว่าตื่นแต่ตีห้าเนาะ หรือว่าเราจะจะจะเว้าภาษาไทยก็ถือว่าเราจะลุกตั้งแต่ตีห้าเนาะหรือว่าถ้าภาษาไทยก็คือตีห้า แต่ภาษาลาวเราก็คือ ห้าโมงเช้าเนาะบ่แม่นเฮาสิไป เฮ็ด ภารกิจหรือว่าบ่ได้ไปสวนบ่ได้ไปนา แล้วก็บ่ได้ ไปธุระ หยังมากมายเนาะก็คือไปรอคิวเนาะ คือรอคิวไปซื้อน้ำมัน มาใช้ในครัวเรือนเนาะถือว่าเป็น อีกหนึ่งรอบแล้วเนาะเป็นรอบที่สองแล้ว รอบนั้นยังว่าเป็นช่วงที่ว่าโควิดเนาะหลายประเทศก็อาจจะ ได้เจอกันแต่รอบนี้ ประเทศลาว ถือว่าเป็นประเทศลาวเฮาเนาะที่เจอกันเป็นน้ำมัน กระส่วนเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ ดีเซลเนาะถือว่าเป็น อีก ปรากฏการณ์หนึ่งที่ว่า บ่ได้ไปรอคิวนัดสัมภาษณ์บ่ได้ไป ต่อคิว บ่ได้ไปรอคิวซื้อ อาหารเนาะบ่ได้ไปรอคิวที่ว่าจะไป ร้านอาหารแต่นี่ไปรอคิวอยู่หน้าปั๊มน้ำมันเนาะเป็นแถวยาวเลยพ่อแม่พี่น้องถือว่า อันนี้ก็เป็น หลายความคิดของแต่ละคนเนาะ ถือว่าหลายความคิดของ แต่ละบุคคลเนาะ บางคนก็จะคิด ว่า นั่นล่ะ จะมีปัญหากับไทย มีกับประเทศใดก็มีได้แต่อย่ามีกับไทยเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็อีกภาคส่วนหนึ่งที่เพิ่น ความคิดเห็นเนาะ แล้วก็ มีอีกรูปแบบหนึ่งอีกเนาะถือว่าเป็น เขาเรียกว่าหยังว่าไทยเครียดเนาะที่ลาวที่ผิดกันกับลาวหั่นน่ะถือว่าประเทศไทยนี่เครียดเพิ่นว่าว่าไทยนี่ผลิตอีกก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไทยนี่ผลิตน้ำมันส่งออกให้ลาวนั้นบ่ทันก็มีก็มีกันหลายกรณีเนาะแต่เฮาก็สิเอาออกมาเว้าในมุมมองของเฮาเนาะถือว่าเป็นผลดีบ่ถือว่าก็บ่เป็นผลดีปานใดเนาะซึ่งก็มีเรื่องดราม่าหลายอย่างดราม่าอีกถือว่าตอนหนึ่งหั่นก็คลิปนั้นเราก็ได้เว้าไปแล้วว่าที่ว่าเรื่องโฟสอดรวยอดหยังเนาะพอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็อึ้งถึงกับเว้าหยังบ่ออกเนาะเพราะว่าคนเฮาบางคนเกิดที่ในเมืองหรือว่าเกิดที่ว่ามีดีแน่ก็อาจจะได้ดีไปเนาะส่วนบางภาคส่วนคือข้าพเจ้าบ่หรือว่าหลายๆคนที่ว่าเกิดอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะเข้าไปในเมืองก็ยังคิดว่ายากแล้วก็ยังได้ไปรอคิวอีกไปซื้อน้ำมันเนาะถือว่าเป็นผลเสียต่อชาวเกษตรกรเฮาหรือว่าชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะผู้ที่ทำไร่ทำนาทำการเกษตรเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาแซงดำนาแซงแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าอยากแล้วหลายแล้วเนาะเป็นช่วงนาแซงสำหรับคลิปนี้ก็สิจบประมาณส่ำนี้เนาะครับเนาะ